แล้วครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟร้องนะครับผมก็วันนี้เราอยู่กับ Anime Defender นะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่ม Gacha ในตู้นี้กันนะครับผมก็เป็นตู้3ตู้นะครับผมแต่จะสุ่มแค่2นะครับผมก็จะสุ่มไปทางด้านโพไซดอนนะครับผมตัว Secret เนาะแล้วก็ตัว Secret ตัวที่2ที่เป็นRadiant King นะครับผมหรือคิวกาเมสนะครับผมส่วนตัว ตู้แรกนี่น่าจะไม่สุ่มนะครับผมตัวมันไม่ค่อยเก่งเนาะโอเคก็วันนี้อาจจะมี reroll ด้วยนะครับผมโอเคไปรับชมกันเลยครับผมขอรับชมให้สนุกนะครับ
โอเคครับผมในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุ่ม นะครับพี่เตรียมมาทั้งหมด 3,500 นะครับแต่ก็จะกดประมาณ 5,000 นะเดี๋ยวมาแลกในตู้อีก 1,500 นะครับผมซึ่ง ขอยัด เอา อ๋อพี่กดค้างไว้พี่ กดถอยกลับมาก่อนเอาแค่ 1,500 พอครับ ขอทุกคลิกแล้วกัน นะประมาณ1,430ได้ครับผมพอดีเป๊ะๆเพื่อมันออกเลย นะครับ 28,000 นะก็กดไปเราจะกดไปครั้งทีละ10นะซึ่ง50พี่ไม่มี game pass นะครับ ครั้งแรกก็ legend ครับผม นี่ฟาร์มสดนะครับผมแทบไม่ใช้เพชรแรกเลยเพิ่งมาใช้เพชรแรกวันนี้ เรื่องเลยคือเพชรไม่ค่อยมีครับผม เอาเวลาไปฟาร์มเอา legend แทบไม่ออกเลยอะ แค่ตอนนี้เรามากันที่ 2,700 แล้วนะครับก็เกือบครึ่งทางแล้วเซิร์ฟนี่คนสุ่มเยอะไปว่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟหน่อยดีกว่าไม่รู้ไม่เกี่ยวหรือเปล่า <laughs> เอาเลยครับผมมา โอเคไม่ต่างกันเท่าไหร่เราไม่เปลี่ยนแล้วครับ <laughs> พอๆกันนั่นแหละโอเค boost จะหมดแล้วเดี๋ยวขอเปิด boost ต่อ ไปต่อครับผม อีก 2,600 เนาะก็อีกครึ่งทาง รอบนี้ boost แทบไม่ช่วยเลยนะครับผมรอบนั้นนี่ mythic ออกเยอะมากเลยรอบนี้แทบไม่เห็น mythic เลย แทบจะการันตีเลยอะรอบ โอเคเอาแล้วครับผมมากลับมาแล้วกับ 5,000 โฟนะครับผมสาเหตุที่พี่ไอสุ่มทีละทีนิดเนี่ยพี่กลัวมันออกก่อนนะครับ แล้วมันจะเสียดายนะครับผมโอเคปะเราไปกันต่อเฮ้ยลืมน้ำยา มีไหมโอเค ปะไปต่อครับผมอีก 5,000 โล ซึ่งถ้ามันออกก่อนก็ดี กลัวมันออกไม่ถึง1,000 โลเนี่ยแหละ
2,000 years later.
สุดท้ายก็การันตีครับผมโอเคเดี๋ยวแลกให้หมดไปเลยแล้วกันจะได้เอาทีเดียวให้มันจบไป มาลุ้นดีกว่ามันจะได้ใช้นี่หรือเปล่าแต่คิดว่าคงไม่ได้ละการันตีขนาดนี้ ได้สักทีครับล้างตู้เลยครับโพไซดอนหวังว่ากิลกาเมสจะไม่เป็นแบบนี้นะ เอาล่ะครับผมไปเจอตู้กับกิลกาเมสต่อแล้วกันนะครับผมเพราะหวังว่ามันจะไม่ล้างตู้แบบโพไซดอนนะ โอเคเอาเลยครับผมก็มาต่อกันที่ตู้กิลกาเมสเนาะซึ่ง ก็จะทำเหมือนเดิมแล้วผมก็เราจะสุ่มตู้ละ 5,000 นะครับผมแล้วเราจะไปทีเดียว ค่อยไปเรื่อยๆนั่นแหละครับผมรอดูว่ามันจะล้างตู้ไหมปะไปกันเลยดีกว่า โคตรแย่เลยครับพี่ลืมเปิด ไอ้ห่าลืมอัดคลิป มาจะหมดตูดอยู่แล้ว จบเลย
2,000 years later.
โอเคครับผมเรามาต่ออีก 5,000 โรนะครับก็เมื่อกี้คำนวณดูแล้วนะครับพี่จะขาดประมาณ 2,200 นะครับผม ก็รวมๆประมาณ 40,000 กว่าเพชร ได้นะ โดยประมาณนะครับ เดี๋ยว ถ้าตรงนี้ไม่ออกจริงนะก็คงต้องไปหาเพชรในโซนเทรด ดูอีกทีว่าอะไรไปเลย อีกรุงมา รอบนี้จะมีแบบมิสติกไชนี่ไหม โอ้ย การันตี2ตู้ที่2ครับผม อย่างนี้การันตีคิดว่าล่ะ อีกตู้หนึ่งหวังว่าจะไม่นะขอร้องล่ะ
5 minutes later.
มาโอเคครับผมอีก 2,500 อันนี้น่าจะเป็น2,500สุดท้ายของเราละ เดี๋ยวคงต้องไปหาเพชรเพิ่มนะครับถ้ามันไม่ออกจริงนะ แต่โดยประมาณก็40,000 กว่าๆนั่นแหละครับ แต่ไม่ชอบกด tier หนึ่งไม่เข้าใจ
แหม่ 5,000 ซีซีด้วยนะ ถ้าเป็น55นี่เคืองเลยนะมันคงคำใส่เราอะครับ แต่555ไม่ออกละที่
2,000 years later.
เอาละครับมาเราครบแล้วนะครับไปตลาดเทรดมาแล้วก็เปิดวางขายแล้วก็ไม่รู้ว่าขายอะไรไปนะครับแต่ก็ได้เพชรมายังงงๆอยู่แต่ครบแล้วปะ เอ๊ะทำไมเป็น 2,100 วะแป๊บนึงนะ มันขาดอีก50ครับผมแบบนั้น หรือมันครบเลย ไม่รู้ฮะแป๊บนึงขาดอีก50ก็เอาไป50โอเค มา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขายอะไรไป จำไม่ได้ว่าตัวเองวางของอะไรไปแต่อยู่ดีก็เด้งมาตึ้ง 40,000 นะครับ ยังงงอยู่ แต่ก็ช่างมันโอเค นี่ไม่เปิดลัคกี้แล้วนะครับคิดว่าน่าจะการันตีนั่นแหละเราเปิดไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเอาไว้ใช้กับอย่างอื่นแล้วกันเนาะ ไม่รู้ลัคกี้มีผลกับเรโลหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่นะครับ ก็เป็นตู้ที่2นะครับผมที่เรา เก็บกวาดเศษการันตีนะครับผมโอเค ครบเปล่าวะ ทำไมดูเหมือนมันขาดไงมันช่างมาแล้ว ไปดูอีกทีถ้าไม่ครบเดี๋ยวเราแลกไปนิดๆหน่อยๆไม่ก็ฟาร์มแยกแต่คิดว่าครบอะเมื่อกี้ไปนั่งเครื่องคิดเลขมามันจะต้องครบสิวะ จะไปครบได้ยังไง โอเคครบครับผมมา อ๋อต้องเปิดอีกทีหนึ่ง 6,000 เป๊ะๆอดีเนี่ย เอาแล้วผม 6,000 เป๊ะๆ ก็จะเรียกว่ายินดีหรือเสียใจดีวะ อยู่กับไม่ ได้ครับผม2ตัวได้ไหม <laughs> ไอ้โลภละ เฮ้ยได้บัฟไอ้นี่มาด้วยครับผมบัฟเขาเรียกอะไรนะ อัพเวลครับผม คือโอ้โห ได้ไปเรียบร้อยผมก็เดี๋ยวเรารอตู้ต่อไปเดี๋ยวตู้ต่อไปคิดอีกทีนะครับว่าจะสุ่มอะไรคิดว่าสุ่มนั่นแหละโอเคไว้เจอไปคลิปหน้า
เอาเลยครับผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นคลิปส่งของรีโลนะครับผม ซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่เตรียมไว้ 2,000 นะครับผมไม่ต้องถามมาจากไหนเนาะก็โอเคซึ่งตอนนี้มันเป็นสัปดาห์คูณ2 Trial Luck Try Lucky นะครับมัน ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะมีโอกาสได้เยอะขึ้นนะครับก็ มา ซึ่งตัวแรกที่พี่จะหา บัฟให้นะครับผมก็คือ Raiden King นะครับผม Raiden King นะครับก็ ตรงนี้ก็หวัง Almighty นะครับผมสำหรับ 2,000 ปะไปกันดีกว่านะครับ เฮ้ย ไม่เอา เอากดลืมไม่ได้ด้วย เฮ้ยได้ระยะครับผมไม่เอาผมเราจะเอา Almighty นะฮะ ตอนนี้เตรียม 2,000 ก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าถ้าเหลือก็จะให้พี่โพต่อนะครับ พี่โพน่าจะหาง่ายกว่า Almighty นะ อุ้ยเกลือนะเนี่ย ระยะมาบ่อยมากครับ ระยะกี่เปอร์เซ็นต์นะ 2.5 นะครับผมเยอะสุดในบรรดาหลักหน่วยเนาะ สำหรับพี่รู้สึกว่ามันจะเกลือกว่าปกติแล้วนะ โอ้ หมดไปแล้ว300นะครับผม ฮันเตอร์มีด้วย ขอไม่ตีนเดียวก็ได้ขอแค่มันออกก็พอ เอากดเร็วไปอีกเรื่องมากกว่าเกม <laughs> โอ้ โอ้โห เอาแล้วผมเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนดีกว่ามา กลับมาแล้วผมเหมือนจะไปเซิร์ฟเดิมนะซึ่งมีน้องคนหนึ่งเขาอยู่ในเซิร์ฟนะครับพี่พยายามเปลี่ยนละ เป็นไม่ได้จริงซึ่งก็ไม่เป็นไรผมช่างมันเถอะเพราะมันก็ไม่ได้มีผลอะไรแล้วเอาจริง ไปต่อ ติดตรงที่มันกดรัวไม่ได้เนี่ยแหละนิดๆ อู้ระยะมาบ่อยมากเลยอะ มันไม่กะให้ออกเลยมาเลยเหรอ เดี๋ยวเราดู นั่นแหละครับผมที่กลัว พี่โพมันวางได้ตัวเดียวมัน เอ้ยไม่ใช่โพพี่เรเดียนคิงของเรา ตัวเดียวหรือเปล่าไม่มั่นใจครับแต่มันไม่เหมาะมาลองสุ่มให้ พี่โพเล่น เร็วไปอีก ถ้าตัวนี้ออกออไมตี้นะ ถ้าเหลือสัก1,200แล้วนะ ฮันเตอร์ครับผมรัวๆ เอาไงดีครับทุกท่าน ถามว่าเสียดายไหมเสียดายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ของเรเดียน่า ไหนวะ เนี่ยครับผม เหรียญเลยนะ เหลือ1,200ไปต่อยอมเพราะว่าไงมัน ไปสุดแล้วกันนะครับขออนุญาตไปสุด พี่อยากได้สุดจริงๆตัวนี้ เอาตรงๆตอนแรกว่าจะเอา RR รีโหลเนี่ยไว้สุ่มเจ้า ดากอนเมดนะครับแต่พยายามหาพอทอแล้วมันยากจริงๆก็เลยช่างเถอะนะครับ แย่คือไม่สามารถเขาเรียกสแปมกดได้แล้ว มันเลยไม่ค่อยมันมือสักเท่าไหร่ โอ้ my god มันจะเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มเอาซะเลย ทิ้งถุงทองไปหาถุงขยะไหมครับตรงนี้
ใจ ตัวเอง
พี่พอดีกว่า พี่พอดีกว่าพี่ไปหาโพดีกว่าครับ ถ้าโพได้ดีเครื่องก็คือเจ๋งแล้วครับ ไม่ไหวละเพราะว่าไปต่อพี่ไม่น่าจะคุ้มแล้วเพราะมันเหลือน้อยมาก พี่โพนี่เลยเครื่องเท่านั้นครับผม เอา หยุดดีกว่าครับผม อันนี้โอเคแล้วสำหรับมัน เราคงต้องไปซ้ำโพอีกทีนะครับผมส่วน กิลกาเมสเดี๋ยวเราดูอีกทีครับผมโอเค เอาละครับกลับมาอีกครั้งนะครับก็สำหรับอีเวนต์ของเนี่ย ที่เดี๋ยวเราจะมาซ้ำเจ้าโพไซดอนนะครับที่เตรียมโลไว้ 1,000 นะครับผมโอเค รอบนี้ก็กิลกาเมสพี่ไปแล้วนะครับพี่ไปหา trade หาอะไรมาก็ขี้เกียจหาแล้วเอาไปที่ไม่หายากชิบหาย โอเคมาเดี๋ยวมา restack ของโพก่อนดีกว่า โพ stack กำลังสวยเลยขาดแค่ cooldown ละ วันนี้ก็หวังไว้อะไรเครื่องก็พอครับผมไม่หวังออกไปตีนะ A บวกก็พอ B บวกไม่เอา จะได้ไหม มันกินคูณ2กินเยอะด้วยนะ จะได้ไหม โห ช่องสุดท้ายด้วยน่าจะเอาเรื่องอยู่เฮ้ยได้เรียบร้อยโอเค ตัวนี้ S บวกแน่นอนครับผม S แน่นอน S บวกเลย พันเรโลครับผมตอนนี้ก็คูณ2 Trial Lucky นะด้วยนะครับ ก็ลิเคียมก็พอแล้วนะครับแต่ออกไม่ตีก็ดีเลย <laughs> ตอนนี้เกมมันปรับระบบให้กดได้ช้านะครับผมก็ เราจะไปช้าหน่อย โอ้มาอย่างนี้เลย ขอย่าง50แล้วนะครับผมถ้า โซนิกได้ก็พอแล้ว พอก่อน เหมือนจะไม่ได้สักอันเลยป่ะ หมดตู้เดี๋ยวผม2,000เรียบร้อยโพไซดอนก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว ไปหาสรุปมาใหม่ ก็แล้วป่ะ ว้ารอบนี้จะเอาเรื่องครับผมมาต่ออีกนิดนึงครับผมก็มาอีก 2,000 แล้ว นะครับ ถ้าแค่นี้ไม่ถ้าตรงนี้ไม่ได้ไม่เอาแล้ว เยอะมากเลยแค่ตัวเดียว ถ้าได้เร็วนี่มันฮาเลยนะ แต่ก็ดีครับจะได้เก็บให้ตัวอื่น ไม่มันต้องกดรัวๆไม่ได้นะครับ2,000ไม่ได้ไม่ให้มันรู้กันไปครับ เสือไม่ดีเลยอ่ะ บัฟ2บัฟ3อ่ะ บัฟ1ไม่บัฟ2ดิ บัฟ3อ่ะ มี3บัฟก็ฮาแล้ว โซนิกมาแล้ว การ์ดเวอร์ ขอคู่ไปเลยก็ได้ฮะเลยเคลือบคู่กับโซนิกก็ได้ แล้วก็ ระยะไปเลย แล้วเกือบ300นะครับ โอ้โห ไม่ครับ เอากดเร็วพี่ระวัง เซิร์ฟแล้วนะครับผมไม่น่าจะใช้เซิร์ฟเดิมแล้วมั้ง มาต่อกันอีก 1,500 นะครับหวังว่าเราจะไม่ใช้ทั้งหมดนะ จะได้เก็บไว้ตัวอื่นบ้างนะครับ ในเซิร์ฟนี้ไม่หน่วงฮะคือเขาลื่นด้วยนะ เซิร์ฟที่แล้วมันหน่วงครับผมกดแล้วมันเร็วเกิน บัฟคู่สวยด้วย ได้แล้วโอ้โหโดนไปเยอะมาก โอ้โห ในสุดก็ได้แล้วครับผม ตรงบัฟสักทีฮะสาวสองตัว ส่วนอีกตัวหนึ่ง ตอนนั้นหา trade แล้วมันได้ออมนิตี้มาพี่ลอง test ดูแล้วตัวมันกากมากเลยนะครับใครมีก็เสียใจด้วยนะครับตัวไม่โคตรกากเลย โอเค หมดแล้วครับผม ก็น่าจะลงสติ๊กลงคลิปได้แล้วก็รอตัดอะไปแล้วบ๊ายบาย